อันนี้เอาไปใส่ของ พี่น่ะเก็บไปใส่ไอ้ผ้าห่มว่ารวมเสื้อผ้าที่ไม่ใช้ขนกลับบ้าน
สวัสดีครับ วันนี้หุ้มเบาะ วีโก้นะครับ วีโก้เลือกสีแดงและดำ ใส่ครบชุดนะครับคันนี้ เบาะแคปเป็นแบบฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะครับ มีโครงเหล็กด้านใน เลือกสีเลือกลายได้นะครับ เบาะแคปราคา 5,200 บาท ส่วนคู่หน้าจะหุ้มแบบสวมนะครับ สวมทับเบาะเดิม คู่หน้า 2,800 บาท แล้วก็ยางปูพื้นนะครับ ยางปูพื้นหนา 13 มิลนะครับ พื้นแบบตีนตุ๊กแก ราคา 2,500 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ขี้เกียจมาร้านนะครับ ก็สั่งเราไปติดตั้งได้นะครับ เราติดตั้งนอกสถานที่ด้วย แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากเอาไปติดตั้งเองก็ แอดไลน์มาครับ เดี๋ยวจะส่งคลิปการติดตั้งให้ดูนะครับ ชุดนี้ 10,500 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับผม ขอบคุณครับ